สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับยายลิซ่าอีกแล้วนะคะ มาฟังยายลิซ่าคุยให้ฟังแล้วก็แชร์ประสบการณ์ story ของยายลิซ่าแล้วก็ ชีวิตที่อยู่อเมริกานะคะว่าเป็นยังไงนะคะยายลิซ่าก็มีเรื่องราวดีๆยายลิซ่าก็จะมาแชร์ให้กับ ทุกคนฟังนะคะว่าเป็นยังไงบ้างที่ยายลิซ่าไปเจอมานะคะ อันนี้เยลิซ่าก็จะเล่าถึงตอนที่เยลิซ่าอยู่ที่อเมริกาปีแรกนะคะ ปีแรกเยลิซ่าก็ไปโรงเรียนสอนภาษานะคะทุกคน เยลิซ่าถึง อเมริกาอาทิตย์หนึ่งนะคะ สามีก็ พาไปโรงเรียนสอนภาษานะคะ เขาจะเรียกว่า BOCES School นะคะเป็นของรัฐบาลแล้วก็ไปเรียนฟรีนะคะทุกคนเราอยากไปเราก็ไปนะคะสำหรับ เมียฝรั่งอย่างเราเนี่ยเราอยากไปเราก็ไปเขาจะไม่จำกัดว่าเราจะต้องไป วันหนึ่งกี่ชั่วโมงชั่วโมงอะไรนะคะ อันนี้โรงเรียนที่เยลิซ่าไปน่ะก็คือเขาจะ เป็นโรงเรียนเดียวกับคนที่ อพยพนะคะ ที่เยลิซ่าเจอก็จะมีหลายประเทศนะคะก็จะมี แถบเอเชียเราก็ ประเทศพม่านะคะเมียนมานะคะแล้วก็ฝั่งอเมริกาก็ North America นะคะ ที่มาเรียนที่โน่นที่นั่นน่ะนะคะ แล้วเยลิซ่าก็มีโอกาสเจอ พออยู่ต่อมาเยลิซ่าก็มีโอกาสที่จะเจอเพื่อนคนไทยคนหนึ่งคนแรกของเยลิซ่าเลยนะคะทุกคน อันนี้เยลิซ่าก็จะมาเล่าเพราะว่า คนแรกที่เยลิซ่าเจอ เยลิซ่าก็มีความรู้สึกว่าจะได้เจอเพื่อนคนไทยเยลิซ่านี่ก็ดีใจมากนะคะทุกคน ที่จะมีเพื่อนคนไทยนะคะ แต่เขาก็อยู่เมืองนั้น นานเป็น10 ปีเขาบอกกับเยลิซ่านะครั้งแรกที่เยลิซ่าเจอเขานะคะทุกคนเขาถามเยลิซ่าว่าสามีรวยไหมทำงานอะไร เยลิซ่าก็อึ้งนะคะที่ทุกคนที่เยลิซ่าอยากจะเล่านี่เพราะว่าคนเราเจอกันครั้งแรก เราไม่จำเป็นจะต้องถามว่าสามีรวยไหมทำงานอะไร ไม่ต้องถามนะคะแบบนี้เยลิซ่าว่า มันยังไงล่ะคนเพิ่งเจอกันครั้งแรกนะถ้าสมมติว่าเราเจอกันโอเครู้จักกันอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เราก็เริ่มถามเขาก็ได้ว่า เขาเป็นยังไงชีวิตเขาอะไรทำไมถึงได้มาอยู่ที่นี่ที่อเมริกาเป็นไปยังไงถ้าอยากจะรู้ก็ให้ผ่านอาทิตย์หนึ่งไปก่อนค่ะอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรประมาณนี้แต่ความคิดเห็นเยลิซ่านี่ก็คือไม่เหมาะนะคะทุกคนแต่คนบ้านเราอาจจะคิดว่า ไม่เห็นเป็นไร แต่กับบางคนมันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะคะ คือยังไงล่ะ บอกไม่ถูกนะคะเหตุผลส่วนตัวคือเยลิซ่าว่าจะเป็นคนแบบนี้นะคะทุกคนถ้าเขาอยากจะพูดให้เราฟัง เดี๋ยวเขาก็พูดเองนะคะทุกคนเยลิซ่าเป็นคนแบบนี้นะคะครั้งแรกเยลิซ่าจะไม่ถามคนเลยนะคะว่า เป็นยังไงทำไมถึงได้สามีฝรั่งยายลิซ่าจะไม่ถามเพราะว่ายายลิซ่าให้เกียรติคนว่า ถ้าเขาอยากจะแชร์ให้เราฟังเขาก็จะคุยให้เราฟังเองให้ผ่านอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เดี๋ยวเขาก็คุยเองค่ะทุกคน นี่คืออยากจะเล่าให้แบบยังไงอะ มีมารยาทว่าอย่างนี้เถอะค่ะไม่ใช่ว่าฉันอยากจะถามอะไรคุณฉันก็อยากจะถามเราต้องมีมารยาทนะคะทุกคนนั่นเลยค่ะ เพื่อนคนไทยคนแรกของเยลิซ่าถามว่าเยลิซ่าคบต่อไหม คือมาวุ่นวายกับชีวิตของเยลิซ่านะคะคืออยากจะตามเยลิซ่าไปบ้านแล้วอยากจะ พาไปนู่นไปนี่แล้วก็เหมือนกับฉันมาอยู่ก่อนคุณฉันรู้ดีทุกอย่างเนี่ยคุณต้องเชื่อฉันเนี่ยคุณยังใหม่อย่างงู้นอย่างนี้ฉันรู้หมดอะไรประมาณนี้คือมันไม่ใช่นะคะทุกคนถ้าเราจะคิดว่า ฉันมาอยู่ก่อนคุณมาอยู่ทีหลังคุณไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยมันไม่ใช่นะคะเยลิซ่าว่านะคะตั้งแต่นั้นเยลิซ่า แล้วก็จะตามไปบ้านเยลิซ่าคือคนเรายังไม่รู้จักกันมาก พอไม่รู้จักดีพอคนฝรั่งเขาก็จะไม่ให้ไปที่บ้านนะคะ คือเขาจะไม่ชวนไปที่บ้านค่ะคือเราติดต่อกันแล้วก็สักพักหนึ่งเขารู้จักคุ้นเคยกับเราเขาถึงจะชวนเราไปบ้านนะคะทุกคนแต่ถ้าอยากเจอครั้งส่วนใหญ่เขาก็จะไปเจอที่ร้านอาหารมากกว่านะคะถ้าเขาอยากคบเราอะไรประมาณนี้หลังจากนั้นเขาก็ถึง ชวนไปบ้านนะคะ แต่เยลิซ่านี่ก็คือไม่กล้าชวนไม่กล้าพาไปบ้านนะคะ คือมันไม่ใช่ค่ะทุกคน <laughs> ที่เยลิซ่าว่าก็ไปเล่าให้สามีฟังนะคะ แต่สามีก็บอกว่าเออให้อยู่ห่างๆเขาไว้นะคะ หลังจากนั้นเยลิซ่าก็ไม่เจอใครอีกเลยนะคะ ไม่มีเพื่อนเลยค่ะ ที่เมืองนอกนะคะ ก็อยู่ อย่างเงี้ยค่ะ ก็เอาสามีนี่แหละเป็นเพื่อนของเรานะคะ แล้วก็ไปไหนมาไหนก็มีแต่แกนะคะ พาไปโน่นไปนี่ บางครั้งเยลิซ่า ตอนที่ขับรถได้เยลิซ่าก็ไปคนเดียวนะคะ2 ปีแรก โอเค2 ปีนะคะที่เยลิซ่าเที่ยวไป โรงเรียนสอนภาษานะคะ หลังจาก2 ปีนะเยลิซ่าก็คือไม่ไปค่ะทุกคนเพราะว่าอะไรอ่ะก็โอเคแล้วภาษาน่ะนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่ารู้หมดทุกอย่างนะคะ แล้วก็เยลิซ่าก็สามารถที่จะไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปนู่นไปนี่ได้ของด้วยตัวเองนะคะ คือสามีไม่ต้องช่วยแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้เยลิซ่าก็จะมา คุยให้ฟังแค่นี้นะคะ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย